โอ้โห หมอกสวยมากเลยอ่ะสดชื่นจริงๆค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เราเข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัวนะคะเพราะฉะนั้นอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้แล้วละค่ะต้องงัดเอาเสื้อกันหนาวรองเท้าหน้าผมต้องเต็มน้ำหนักก็แน่นทุกอย่างแน่นหมดเลยนะคะเนี่ย ชอบจังเลยอะแต่ว่าจะมาเที่ยวแบบนี้เนี่ยสิ่งสำคัญที่ต้องเตรียมตัวเลยคุณผู้ชมค่ะเรื่องของการเดินทางนะคะก่อนจะไปเที่ยวเนี่ยต้องมาตรวจสอบสภาพอากาศแล้วก็เส้นทางก่อนเดินทางด้วยนะคะเพราะว่าคือถ้าเราจะไปพื้นที่ไหนที่อากาศหนาวแน่นอนค่ะว่าอาจจะมีหมอกหมอกเนี่ยมันสวยก็จริงแต่ว่าเวลาขับขี่รถเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของทัศนวิสัยการมองเห็นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามองไม่ค่อยเห็นเนี่ยขับรถไปรถมาอาจจะไปบวกกับคนอื่นก็ได้นะเพราะฉะนั้นต้องระวังเช็คให้ดีก่อนนะคะและและแล้วก็อย่าลืมนะคะก่อนจะออกจากบ้านเตรียมที่จะเดินทางเนี่ยต้องพักผ่อนให้เพียงพอจะได้แบบว่ามีพลังจะได้ไม่ง่วงเวลาขับรถนี่แหละค่ะต้องตรวจสอบแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเครื่องยนต์ก็ต้องดูด้วยนะมันเครื่องดีหรือเปล่ามันล้อมันโอเคไหมนู่นนี่นั่นแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มถังด้วยนะจ๊ะแม้ว่าราคาน้ำมันเนี่ยอาจจะแบบแพงบ้างแต่ว่าก็ต้องเติมเต็มถังค่ะเผื่อไปแบบว่าน้ำมันหมดอยู่กลางหุบเขาอันตรายมากๆนะคะนอกจากนี้นะคะต้องปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ รัดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งที่ขึ้นรถรวมถึงบอกผู้โดยสารที่มาในรถด้วยนะคะบอกว่าต้องรัดเข็มขัดทุกคนนะเข็มขัดนิรภัยสำคัญมากหากอุบัติเหตุเกิดขึ้นความรุนแรงนะคะอาจจะลดน้อยลงได้ค่ะเนี่ยพร้อมมากเลยในการที่จะมาเที่ยวเนี่ยอุตส่าห์แบบว่าจองที่พักเนี่ยทั้งเต็นท์โอ้โหรีสอร์ทก็สวยงามมากเลยทุกอย่างดีหมดเลยบรรยากาศแวดล้อม
ไอ้
เฮ้ยหึหึ
บทอื่นไม่มีเลยให้แต่บทขี้เมาอย่างเดียวเลย
โอ๊ยตายแล้ว
นี่ เดี๋ยว
นางไงนางไงคะ
เดินมาเที่ยวเมืองไทยนึกว่ามาอยู่ญี่ปุ่น
อื
นี่แต่งตัวไปญี่ปุ่นเหรอจ๊ะหนู
ม ดูหน้าใช่ไหมหน้าเหมือนเด็กญี่ปุ่นใช่ไหม
โอ้ มาม่าซัง
ตาถึง หือ นี่เรานางไงเนี่ย
โอ้ย
บรรยากาศดีๆมาเจอคนเมาแบบนี้
แหมมันหนาวแล้วมัน มันหนาวอากาศมันหนาวโอ้ยไม่ได้ติดแมสอีกกินไม่ได้
เฮ้ย นี่อากาศหนาวขนาดนี้เนี่ยทำไมถึงไม่ใส่เสื้อผ้าอบอุ่นแล้วมาดื่มเหล้าทำไม
จ้า อากาศหนาวๆแบบนี้ต้องดื่มเหล้าสี่สิบดีกรีแบบนี้เหล้าต้มต้มมาจากบ้านแล้ว
โอ้โห นี่ขี้เมาประจำหรือเปล่าเนี่ย
ไหนลองดมกลิ่นสิ
โอ๊ยเหม็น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 
อ่า
นี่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 จะบอกอะไรให้นะ
มีแฟนหรือยังจ๊ะอ่
อุ๊ยอุ๊ย บ้าจะมาจีบไม่ชอบไหมชอบคนแบบนี้ไม่ชอบไม่ชอบผู้ชายผิวคล้ำ
เออ
นี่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  ทำไมถึงมากินเหล้าแบบนี้อกหักเหรอ
ไม่ใช่อากาศหนาวๆแบบนี้เนี่ยดื่มเหล้ามันให้ร่างกายอบอุ่น
นี่หน้าตาก็ไม่หล่อแล้วดูไม่ฉลาดอีกนี่จะบอกเลยนะว่าการดื่มเหล้าเนี่ยย้อมใจหรือว่าทำให้ร่างกายอบอุ่นเนี่ยเป็นการเข้าใจผิด
ทำไมครับ อ้าวไม่ใช่เหรอ
อ๋อที่กินแล้วร้อนวูบวาบวูบวาบเนี่ยมันไม่ดีนะ เออดื่มเข้าไปเยอะๆเนี่ยอากาศเย็นๆอาจจะทำให้ช็อกหัวใจวายเสียชีวิตได้เนี่ยรู้ไหม
อ้าวอันนี้หมดขวดแล้วอ่ะเจ๊ขอซื้ออีกขวดหนึ่งได้ไหม
เฮ้ยเรียกเจ๊นี่น่าตีจริงๆด้วย
อ้าวไม่ใช่เจ๊เหรอนึกว่าขายยืนนึกว่าขายของร้านชำอยู่ตรงนี้
เออ รู้ตายแล้วพูดจาไม่ดีเลยนี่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 
โอ้อาเซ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 
คือนอกจากห้ามดื่มเหล้าแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดแล้วนะควรจะใส่เสื้อผ้ามันหนาหนาอบอุ่นร่างกายเอาไปให้ยืมอ่ะ
เออ
แล้วก็นั่นไง มีเตาไปผิงไฟซะไปทำให้ร่างกายอบอุ่นจะได้ไม่ต้องมาตายแถวนี้เสียบรรยากาศการท่องเที่ยวของฉันหมดไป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 
อ้าวเหรอให้ผิงไฟแล้วเหรอ
ผิงไฟเลยผิงไฟเลย
อ๋อ
เนี่ยไม่ควรเอาเป็นแบบอย่างเลยนะคะเนี่ยรู้ไหม คือการที่หน้าหนาวอากาศเย็นๆแบบนี้เนี่ยเราต้องทำร่างกายให้เราเนี่ยอบอุ่นตลอดเวลาเนี่ยขนมาเถอะค่ะเสื้อกันหนาวสวยๆก็เอามาใส่นี่นี่นี่ ผิงไฟไปเลยผิงไฟ